สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใสแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับ วันนี้มาดูควานจ่อย มาดูควานจ่อยพาช้างลงน้ำนะครับ ว่าจะ ลงได้ไหม เมื่อวาน พาลงแล้วแม่แก้วตาไม่ยอมนอนนะครับผม เพราะว่าเป็นควานใหม่ ไม่เชื่อฟังครับ กว่าจะไปถึงน้ำก็อีก สักพักนะครับผมแวะข้างทางตลอดครับผม น้องรุ่งก็แวะไปเรื่อยครับ เดินเลาะป่าชมธรรมชาติ ตอนแรกนึกว่า เป็น แม่คะนิ้งนะครับมองดูแวบๆแต่เป็นดอก ไอ้นี่ดอกไมยราบนะครับผม กำลังบานสวยงามเลยครับ ผิดแต่ว่าเป็นหนาม ไม่ค่อยน่าสัมผัส แวะตลอดครับ กว่าจะถึงน้ำ นะครับ มาถึงน้ำแล้วครับ โอ้น้ำขึ้นอีกเยอะเลยครับเนี่ย จอยลงเลยจอย ขวัญจอย ขวัญจอยลงเลย ขวัญจอย ลงจากคอช้างเลย ไม่เข้าใจครับ ควานจอยนึกว่าพาช้างลงน้ำเลย โอ้ย ฟ้ามา ฟ้ามา มา อ้าว น้องพอใจวิ่งไปหาแม่ครับ ติดแม่มากครับตอนนี้ น้องรุ่งเล่นกับปีโป้ด้วย ปีโป้ ปีโป้ นาย เอาเลย โอ้ โอ้ ปีโป้ครับ โอ้ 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 พอใจกลัวครับ มา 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 แก้วนอนลงเลยนอนลง นอนลง นอนลงแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำกันนะครับวันนี้ เป็นไรเอ่ย ถอย ถอยเร็ว ถอย นอนลงเร็วนอนลง นอนลง พอใจก็เล่นน้ำ สนุกครับ พอๆกับแม่เลยครับผม แม่เล่นน้ำตลอดครับ ลงเวลาไหนก็ลงเล่น แม่แก้วตาจะวิ่งขึ้นอย่างเดียวครับ ถอยเลยถอยเร็วถอย ถอย กับแม่ฟ้าใสนี่อาบน้ำไม่เคยเปียกหัวครับ เป็นธรรมชาติที่ มีความสุขมากนะครับผม มีน้ำ เย็นสบายอาบ มีหาดทรายเดินเล่นออกกำลังกาย มี อาหาร ธรรมชาติกิน เป็นเถาวัลย์กับ หนามไม้ลาบแล้วก็ ใบไผ่ครับผม อาหารที่เขากินเป็นอาหารธรรมชาติครับผม เป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้นะครับผม มาดูเด็กๆเล่นน้ำกันครับโอ้ ใครไม่เล่นก็ช่างครับ หนูขอเล่น ถอยฟ้าถอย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  ถอย ถอยเร็ว ถอย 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 ถอยเร็ว พาถอย แก้วนอนลงเร็ว นอนลงแก้ว นอนลง ใครไม่เอาก็ช่าง สามตัวนี้เล่นสนุกอย่างเดียวครับ น้องรุ่งตาเหลือกของเราครับ ครับก็ขอฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ